หมัดเหวี่ยงขวาไปโอ้แรกครับผมหมัดกับศอกครับนี่ฮะทิ่มขวาซ้าย ตามมาเนี่ยเอาโหซ้ายแล้วขวาครับเอาแล้วครับจังหวะนี้ฟันศอกมาสวนกันฟันศอก สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Muay Thai Hero และแอดมินทีครับหลังจากที่วันก่อนแอดมินลงคลิปของเข้มศิษย์สองพี่น้องนะครับผมเอาชนะอาริจันโดโอซาไปนะฮะในศึกมวยไทยนะครับผมก็มีคนนะฮะอยากชมการแข่งขันของเข้มศิษย์สองพี่น้องครับในสมัยที่ต่อยมวยไทยกับคนไทยครับผมวันนี้แอดมินเลยนำเอาคลิปการแข่งขันที่เข้มศิษย์สองพี่น้องเนี่ยชกกับทางกงจักร ส.ทวนทองมาให้ชมกันนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมครับที่อยากเชียร์มวยให้มันเชียร์มวย ออนไลน์กันได้ที่73ตัวชัวร์จริงนะครับผมตามไลน์แอดโลโก้ที่คุณเห็นไลน์แอดนี้แอดมินทีมั่นใจแนะนำเลยครับนี่ฮะทำเข้มศิษย์สองพี่น้องนะครับผมทางฝั่งนวมแดงครับแล้วก็ทางกงจักร ส.ทวนทองครับผมฝั่งน้ำเงินนะฮะลองดูฮะนี่ครับผมเข้มมวยขวานะครับผมแล้วก็กงจักรมวยซ้ายฮะนี่ฮะ เป็นมวยรอบนะครับผมในการแข่งขันครั้งนี้ฮะ ดูครับ เตะขวาสูงขึ้นไปฮะโอ้ยนี่ฮะต่อน้ำหนักให้3 ปอนด์นะครับวันนั้นครับโอ้ศึกมวยรอบของอีซูซุนะฮะ ดูครับผมคงเตะ เขี่ยขาไปไม่โดนนะครับ ถีบสกัดไว้ฮะนี่ฮะเป็นการถีบตรงต้นขานะครับผมให้ออกอาวุธได้ลำบากนะครับ กงจักร ส.ทวนทองนะครับผมแล้วก็เข้มศิษย์สองพี่น้องวันนั้นเข้มอายุ27ครับโอ้ดูครับผมหมัดซ้ายมาแล้วตามมาด้วยลูกเตะนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงฮะเข้ม27นะครับผมแล้วก็กงจักรใน25ครับโอ้โหเหวี่ยงซ้ายมาครับผมจับมาแล้วเตะมาอีกทีนึงครับผมเมื่อกี้จับขาไว้ครับนี่ฮะแทงเข่าไปที่หน้าขาครับ วงในครับผมว่ายังไงฮะ กรรมการแยกออกมาก่อนนะครับ สับมือชกครับนี่ฮะยกที่1ครับแต่ว่าก็ลุยกันแล้วนะฮะตั้งแต่ต้นยกเลยครับถีบมาฮะนี่ฮะถีบสกัดหน้าขาไว้ครับ ขวากับซ้ายฮะใครจะเป็นฝ่ายที่หาจังหวะออกได้ดีกว่ากันนะครับถีบไปอีกทีฮะดูฮะลูกแต่ละดอกนี้รุนแรงนะครับผมถีบแบบนี้จิกนะฮะเนี่ยเตะเจาะยางพับล่างไปแต่ว่ายังไม่เข้าครับ จิกไปที่ต้นขาแบบนี้ก็เจ็บนะครับผมถีบไปที่ตัวก็กระเด็นได้ฮะหนูฮะหูยหวดซ้ายมาครับแต่ว่าติดยังบังได้อยู่ครับอู่หมัดขวาไปครับผมแล้วเตะเจาะยางล่างครับหมัดซ้ายมาแล้วแข้งซ้ายสูงขึ้นมาเหมือนกันครับโอ้โหนี่ฮะทันกันทั้งคู่นะครับผม ออกอาวุธได้ดีนะครับผมทั้งหนักนี่โอ้ยดูครับเหวี่ยงฮุกซ้ายไปแล้วก็เจาะยางนะครับ โอ้ ถีบไปฮะคือให้บังฝั่งหนึ่งนะผมแล้วก็โจมตีข้างล่างนะฮะ ทีมหมัดไปฮะ ดูครับผม หวดขวามาฮะรุนแรงเลยฮะดูครับต่อยสวนขึ้นมาเหมือนกัน แข้งซ้ายสูงขึ้นมาครับผมกรรมการเข้ามาแยกก่อนนะครับเมื่อกี้ เหมือนคล้ายๆกึ่งๆนะผมจะเป็นการไถนาหมายถึงว่าจับเอาไว้แล้วดูครับโอ้ยหวดขวาสูงขึ้นไปเกือบก้านคอฮะ ก็ในยุคนี้นี่การไถนานี่ห้ามไปแล้วนะครับผม ถีบไว้ฮะถีบสกัดไว้ดูทางกงจักรนี่สูงกว่าทางของเข้มนะครับผมแล้วก็หนักกว่าด้วยฮะวันนั้น แต่ว่าถ้าเรียกว่าการผ่านมวยนะครับผมตอนนั้นเข้มก็มาได้ดีกว่านะครับดูครับโอ้ยหมัดโอ้หมัดขวาเข้าไปแต่เจอศอกครับโอ้โหดูฮะศอกเข้าไปเล่นศอกกันแบบนี้ฮะมีแตกแน่นอนครับตีเข่าฮะ ขำไว้ครับเหวี่ยงไปครับเกือบโดนเตะเจาะยางพับในไปทีนึงโอ้หมดยกที่1ครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในยกที่2เลยนะครับโอ้ยออกอาวุธกันหนักหน่วงรุนแรงนะฮะทั้งคู่เลยนะครับ ยกที่2ฮะ หวดขวาไปทีนึงครับ หวดขวาสูงแล้วศอกอุ้ยดูฮะชักศอกขึ้นมาผมเมื่อกี้เจอแทงเข่าขึ้นมาเลยครับผมกงจักรแทงเข่าเข้ามา โอ้โหดูฮะแทงคืนครับเอาฮะแลกกันครับผมแล้วฟันศอกสวนกันจังหวะนี้ฮะโอ้โหดูครับผมขึ้นบนลงล่างครับนี่ฮะเจอศอกของทางกงจักรไปอีกทีโอ้ต้องระวังนะครับผมแตกได้นะครับนี่ฮะหวดขวาไปโอ้รุนแรงล่องไวมากนะครับนี่ในรุ่นน้ำหนัก รุ่นใหญ่นะครับผมของมวยไทยนะครับแต่ว่าโอ้อาวุธนะฮะแต่ละดอกแต่ละครั้งนะผมว่องไวรุนแรงนี่ฮะแทงเข่ามาครับผมกงจักรเนี่ยใช้ความใหญ่กว่าครับผมมานี่ฮะแทงไปอีกทีนึงฮะ ว่ายังไงครับผมเข้มเจอฝันศอกไปครับผมตีเข่าไปที่หน้าขานะฮะเจอแทงเข่าสวนคืนมาตีเข่าไปที่หน้าขาอีกทีนึงครับนี่ฮะตีไปแบบนี้มันทำให้หน้าขาล้าได้นะครับก็ไม่จำเป็นจะต้องตีสูงนะครับผมถ้าเราตียากนะครับเนี่ยเจอฟันศอกมาฮะ เอาครับคีบมาแบบนี้ตีเข่ามาที่หน้าขาอีกทีนึงเอาครับผมเจอเข่าสวนคืนมาฮะ โอ้วงในดูกงจักรจะมีความรุนแรงกว่านะครับนี่ฮะโอ้ยคีบมาตีอีกทีนึงครับเอาครับตรงนี้ฮะไล่มือไล่แขนกันนะครับนี่ฮะแทงเข่าขึ้นมาเจอฟันศอกไปฟันศอกสวนคืนมาครับโอ้โห ดูเดือดแล้วครับฮะจังหวะนี้แลกศอกกันแบบนี้แทงเข่าไปที่ขาไปอีกทีนึงครับ นี่ฮะต่อไปครับกรรมการขอให้แยกออกมาก่อนนะครับ เดินลุกเข้าหาหมัดขวาเข้าไปครับแล้วแข้งขวาตามไปโอ้โหจะฟันศอกซ้ายสวนคืนถีบสกัดไว้ก่อนฮะแทงฟันศอกไปไม่ถึงครับอู้เจอเหวี่ยงซ้ายเข้าไปครับผมดอกนี้ล่วงลงไปเลยฮะโอ้โห ทางกงจักร ส.ทวนทองครับผมเจอทางของเข้มนะครับผมโอ้โหเหวี่ยงซ้ายเข้าไปเต็มคางครับเอาฮะกรรมการนับ8ครับผมแล้วเดินเข้าหาครับผมนี่ฮะเหวี่ยงซ้ายไปครับผมขวามาเจอฟันศอกสวนฮะเอาฮะจังหวะนี้แลกกันแล้วทิ่มมาแล้วหมัดขวาไปครับผมฟันศอกมาเจอชักศอกขึ้นไปนี่ฮะทัดมาลาไปอีกทีนึงทิ่มมาเจอฟันศอกครับนี่ฮะหมัดเหวี่ยงขวาไปโอ้แลกครับผมหมัดกับศอกครับนี่ฮะทิ่มขวาซ้าย ตามมาเนี่ยเอาโหซ้ายแล้วขวาครับเอาแล้วครับจังหวะนี้ฟันศอกมาสวนกันฟันศอกมาอีกทีนึงเกือบโดนฮะโอ้โหนี่ฮะแลกกันดูเดือดมากครับผมจังหวะนี้หมัดขวามาอีกโอ้โหแล้วฮุกซ้ายมาฮุกซ้ายเข้าไปเต็มคางครับผมหมัดขวาตามเข้าไปอีกทีนึงเดินมาเจอหมัดขวาเข้าไปขวาเข้าไปขวาอีกที3ทีติดครับผมเจอฟันศอกมาโอ้เหวี่ยงซ้ายไปเหวี่ยงซ้ายไปอีกทีนึงครับผม ฟันศอกไปครับผมนี่ฮะโอ้ทัดมาลาขึ้นมานะครับผมสำหรับเข้มครับโอ้แลกกันดูเดือดมากครับผมกลางยกฮะฟันศอกมาฮะอุ้ยเหมือนมีแตกแล้วนะผมเข้มเมื่อกี้ฮะนี่ฮะจับมาแทงเข่าครับเจอแทงเข่าสวนเช่นกันนะฮะโอ้โหเนี่ยเหมือนมีแผลขึ้นมานิดนึงนะครับผมหมัดขวาเข้าไปอีกทีนึงเจอหมัดขวาเข้าไปฟันศอกสวนคืนมาฟันซ้ายครับผมเอาฮะอย่างเงี้ยทัดมาลาแล้วฟันศอกแรกเข้าไปครับเรียบร้อยฮะโอ้กรรมการยุติการชกเลยครับโอ้โห ทางเข้มศิษย์สองพี่น้องเนี่ยมีแผลแตกออกมาแล้วนะครับผมแต่ว่าทางโอ้โหเข้มเนี่ยฟันศอกไปนี่ฮะโอ้โหดูครับผมแตกแล้วนะฮะแล้วแตกบริเวณนี้นี่อันตรายด้วยครับผมเพราะว่ามันอาจจะไหลเข้าตาได้ครับแต่ว่าสามารถเผด็จศึกได้ก่อนฮะในยกที่2ครับสุดยอดจริงๆครับผมโอ้โหนับถือน้ำใจนะครับผมจิตใจทั้งคู่เลยนะฮะนี่ฮะได้รางวัลพิเศษนะครับผมชนะน็อกเดี๋ยวลองดูครับนี่ฮะโอ้โหดูครับฟันศอกเข้าไปนะฮะแล้วโดนสะสมมาอยู่แล้วนะครับจังหวะนี้ฮะเข้าไปแล้วทัดมาลาขึ้นมาโดนอีกทีนึงฮะทางกงจักรก็อยากจะฟันศอกสวนคืนมาแต่ว่าเจอโอ้โหทางเข้มเนี่ยฟันก่อนนะครับโอ้โห ดูเดือดมากนะครับผมสำหรับคู่นี้ครับแต่ว่าก็เป็นทางเข้มศิษย์สองพี่น้องนะฮะที่ทำผลงานได้ดีกว่าครับนี่ฮะจังหวะนี้โอ้โหฟันศอกกับศอกเลยนะครับแต่ว่าโดนเข้าไปก่อนเต็มๆครับก็กลายเป็นเข้มศิษย์สองพี่น้องครับเอาชนะไปได้นะครับผมได้รับรางวัลพิเศษไปด้วยนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมวยไทยHero ด้วยนะครับผมแล้วแอดมินจะหาคลิปดีๆแบบนี้มาให้รับชมกันอีกครั้งครับไว้เดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ